ฮะ
หวยออกแปดเก้า
เลขจะออกอะไรนะ
แปดเก้า
แปดเก้าออกอะไรลูก
แปดเก้า
สี่แปดเก้า เอาสี่แปดเก้าเลยนะเอาสามตัวเลยนะ
นะครับเลขกับน้องแป้งนะครับพี่สมุทรไปได้เอามาแล้วนะครับกับตัวเลข นะครับ เป็นตัวเลขนี้น้องแป้งให้ตัวเลขนี้นะแต่รอดูใกล้ๆอาจจะมีเด็ดกว่านี้ก็ได้นะครับต้องรอดูนะ เละออยเละโมเติน
ออยเละนะมือเละติ้ง
นะมือเละออยออยแม่โมมานดม ปีหมื่นรำใบเปื้อน แปดศูนย์
แปดศูนย์อันนี้แปดหก
จอ จอแปดศูนย์
อ๋ออันนี้ก็ออยไหมแปดหก
อืม นี่น้องกระตุ้ย
แปด
ครับ
อาทมเรือ
เฮ้
เบิกตา เบิกตา
โอ้ยเจ็ดสองห้าเจ็ดสามเจ็ดห้าสาม
เนี่ย เห็นไหม เนี่ย นี่น้องแป้ง
น้องแป้งเออโน้ตโน้ตโน้ตไม่ต้องอันนั้น
น้องแป้ง น้องแป้งไม่ต้องแลบลิ้นลูกไหน
ไม่ต้องไม่ต้องอ่าน
ได้เงินได้เงินกี่บาทไหนดูเงินน้องแป้งก่อน
น้องกี่บาทนับดูสิ
ฮะ
อย่าพูดนะลูกน้องไม่ต้องพูดนะให้น้องแป้ง
ได้เงินกี่บาทเฮ้ย
แป้งแป้งทำดีๆครับคนเก่ง
หนึ่งสองสาม น้องแป้งมีเงินด้วยสิบเท่าไหร่บาทเอานับดูสิ
ห้าร้อย
สิบ สิบ สิบสองบาท สิบสิบสิบ สิบเอ็ดเออสิบสองบาทเงินมีสิบสองบาท น้องแป้งเลขจอกอะไรลูกรู้ไหมจ๊ะ
ร้อย
ฮะ
ร้อย
เออพูดดีๆ
สามร้อย
สามอะไร
สามร้อย
ฮะ
สามร้อย
ไม่ใช่ฮะ
หวยออกแปดเก้า
เลขจะออกอะไรนะ
แปดเก้า
แปดเก้า ใช่บ่ลูก ใช่เหรอแปดเก้าเนาะ
แน่นอนไหมคะ
จ้า
แน่นอนเนาะ ฮะ
อืม
แน่นอน
อืม
แปดเก้าเลยนะลูก อ๋อ น้องแป้งบอกว่าเลขจะออกแปดเก้า อืมสุดยอดเลยเนาะจริงเนาะลูกเนาะ
จริงๆนะ
คนถามบ้านแป้งไม่แป้ง
อืม
แน่แน่อย่าโกหกแม่นะ อย่าโกหกลุงนะ
ไม่โกหกล็อกเนาะ
โกหกไหมคะ
แปดเก้าไม่โกหกล็อกเนาะ เนาะเออไม่โกหกเลย น้องแป้งบอกว่าเลขจะออกแปดเก้านะครับ
เออ จริงๆนะน้องแป้งนะ จ้ะเดี๋ยวจะพาไปดูสวนสัตว์
เงินหายบ่ลูกเงินหายบ่น้องแป้ง
อืมเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์
น้องแป้งเงินหายเหรอ ไหนน้องแป้งลุกขึ้นมาลูก ลุกขึ้นมานี่ดีๆก่อน นะถามทีนี้ถามแบบตรงๆเลย เลขจะออกอะไรลูก สี่แปดเก้า เอาสี่แปดเก้าเลยนะเอาสามตัวเลยนะ
เก่งเตอ
โอ้สามตัวเลยเก่งจังเลยลูก เก่งจังเลย สี่แปดเก้าเลยนะโอเค กินขนมไหมกินขนมไหมกินขนมด้วย เออโอเคสี่แปดเก้า
นี่นะเป็นแบบนี้นะคะ
โอเคลูก
แบบนี้ไหม
ก่อนไหน
เอาโชว์
ไหนลูก
เอาโชว์โชว์
ไหนเดี๋ยวไหนให้เห็นก่อนลูกให้เห็นก่อน
อ่าเห็นเห็นตรงตรง
เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยมันใกล้มันใกล้เกินลูกมันใกล้เกิน
เนาะจะไปใกล้อย่าไปใกล้อยู่ นั่งอยู่หน้าอกหนูแบบนี้นี่กันแบบนี้อ่ะ
อ่ะถือถือ
ถือดีๆถือให้ตัวตรงๆ
ไหนดู นี่นะตัวนี้เลยนะไหนไหนเดี๋ยวดูก่อนดูตัวเลขก่อนลูก เฮ้ยมันกลับกันนี่หว่า <laughs> เลขกลับกัน เลขกลับกัน นี่เลย
บอกดีๆลูกบอกดีๆคนเก่งบอกลุงดีๆ
บอกดี
ร้อยอ่ะมีหนึ่งร้อย
ๆ เงินจอกเลขจอกอะไรนะน้องแป้งรู้
หนึ่ง
ฮะ
แปดแปดเก้า
อ๋อตัวนี้เลยเหรอลูก ตัวนี้เลยเหรอ สี่แปดเก้านี่นะ อย่าอย่าสะบัดที่เขามองไม่เห็นลูก
เขามองไม่เห็นเลข
เขามองไม่เห็น
กัน
ถือดีๆถือตรง
เอออยู่ที่หน้า
ๆอืมใส่อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่อย่างนี้แหละ
สี่แปดเก้านี่เลยเหรออ๋อ อือหือ สวยเนาะเลขตัวนี้เนาะลูกแป้งเนาะ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับเลขที่น้องแป้งบอกนะครับ เลขคือเลขตัวนี้เลยนะครับ สี่แปดเก้านะครับสี่แปดเก้านะครับตอนแรกๆนี่น้องแป้งบอกแปดเก้านะครับแล้วก็ให้สี่มีอีกตัวหนึ่งแล้วก็เลยกลายเป็นสี่แปดเก้านะครับคุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ ลองไปเสี่ยงดูกันแล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ นี่นะครับ
เด็กออกนะคะ
ฮานอย น้องแป้งน้องแป้งจะเห็นไหไหมลูกฮะ
ไม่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 
ไม่ไม่บอกละ เรื่องไหน้องแป้งไม่คุยละ โอเคไม่คุยละ นะครับสำหรับเรื่องไหนะครับน้องแป้งก็จะไม่คุยแล้วนะครับไม่คุยเรื่อง เรื่องไหแล้วแต่ว่าเรื่องตัวเลขน้องแป้งก็ บอกแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับบอกแล้วสี่แปดเก้านะครับ สี่แปดเก้าก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับลองเอาไปพิจารณาดูไปแล้วกันนะครับ ผมวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มานั่งเล่นกับน้องแป้งนะครับ ที่ไหโบราณอ่างลำพอกนะครับ เล่นไปใส่รองเท้าด้วยใส่รองเท้าด้วย ใส่รองเท้าด้วยไหนรองเท้าอีกคู่หนึ่ง เนี่ย ไป แล้วนะครับน้องแป้งก็ได้ไปวิ่งเล่นแล้วนะครับหลังจาก บอกนะครับบอก เลขนะครับสี่แปดเก้า สี่แปดเก้านะครับคุณผู้ชมนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงดูกันแล้วกันนะครับ สำหรับตัวเลขน้องแป้งนะครับน้องแป้งก็ไม่เคยบอกใครง่ายๆนะครับแต่มาครั้งนี้ก็ บอกทั้งสามตัวเลยนะครับสี่แปดเก้านะครับ นะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ที่ ไหโบราณแล้วนะครับก็ชาวบ้านตอนนี้กำลังเยอะเลยนะครับก็มาช่วยกัน มาช่วยกันทำ ทำฐานนะครับทำฐานไหโบราณ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูฐานนะครับดูฐานที่ ไหโบราณอ่าดูฐานนะครับที่จะตั้งไห วันพรุ่งนี้นะครับนี่นะครับคือฐานนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านมา มาช่วยกันทำนะครับโดยใช้แรงชาวบ้านเลยนะครับเนี่ย นะครับ นะครับ ก็ชาวบ้านก็มาเยอะแยะเลยนะครับสำหรับ วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีนะครับพิธีการขึ้นศาล ศาลเจ้าพ่ออ่าขุนการแล้วก็ เจ้าพ่อ พันนะครับท้าวพันมหาราชนะครับท้าวพันมหาราชแล้วก็เจ้าพ่อ ท้าวพัน ท้าวพันนัฐการมหาราชนะครับ นะครับก็วันนี้นะครับ ครับสำหรับเลข เลขน้องแป้งนะครับ เลขน้องแป้งก็ให้มาแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ให้มาแล้วนะครับสำหรับเลขน้องแป้งก็คุณผู้ชมนะครับที่ได้รับชมคลิปนี้ก็ลองเอาไปเสี่ยงดูกันแล้วกันนะครับสำหรับเลข น้องแป้งที่ให้มานะครับ นี่คือศาล ศาลเจ้าพ่อขุนการ นะครับ กับ ย่าคำแก้วนะครับกับย่าคำแก้วนะครับเนี่ยนะครับ ตอนเย็นๆอย่างนี้ชาวบ้านก็ปกตินะครับเป็นปกติที่
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมประวัติวันบินนะครับก็เดินทางมาที่ไหนะครับมาเพื่อดูความเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านที่ได้โอนตังมาให้กับผมนะครับแล้วก็ให้มาช่วยที่นี่นะครับแล้วก็เป็นปัจจัย เล็กๆน้อยๆแล้วก็ปัจจัยที่เรานำมาช่วยกับชาวบ้านที่นี่นะครับก็ เป็นจำนวนเงินนะครับอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับก็เลยให้ทางแม่ครูแอ๋วจัดการเตรียมซื้อผลไม้พวก เครื่องเส้นไหว้เครื่องต่างๆนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาพูดคุยกับน้องแป้งเด็กที่ให้หวยแม่นเมื่อรอบที่แล้วนะครับให้เลขหวยแม่นเมื่อรอบที่แล้ววันนี้น้องแป้งนะครับอยู่เดี๋ยวเราจะไปขอเลขกับน้องแป้งกันให้พี่สมุทรพอดีแกซีกับน้องแป้งครับผมก็ไม่ค่อยซีกับพี่สมุทรกับน้องแป้งเท่าไหร่พอดีเด็กนะครับก็ให้พี่สมุทรก็ตีซีเอานะครับก็ให้พี่สมุทรเอาเงินไปให้เด็ก ค่าขวัญเมื่อรอบที่แล้วนะครับที่น้องแป้งบอกถูกรอบนี้เผื่อน้องแป้งจะให้ตัวเลขอะไรป่ะเราไปติดตามชมกันครับได้มาแล้วนะครับเลขจากน้องแป้งนะครับพี่สมุทรไปได้เอามาแล้วนะครับกับตัวเลข นะครับ เป็นตัวเลขนี้น้องแป้งให้ตัวเลขนี้นะแต่รอดูใกล้ๆอาจจะมีเด็ดกว่านี้ก็ได้นะครับต้องรอดูน้องแป้งวันนี้นะครับก็นะครับสายบุญทุกคนทุกท่านนะครับที่อ่าช่วยนะครับช่วยเหลือกับชาวบ้านและก็แม่ครูแอลนะครับที่อ่า ช่วย โอนเงินมานะครับก็คนละเล็กคนละน้อยคนละร้อยคนละสิบนะครับคนละห้าร้อยคนละพันนะครับก็เป็นเงินจำนวนที่ ห้าพันบาทนะครับเอ่ยนามก็ ยังจำไม่ได้นะครับพอดีอยู่ใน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 โทรศัพท์นะครับก็ในไลน์กลุ่มผมนะครับก็น่าจะมีคนรู้นะครับน่าจะรู้อยู่นะเพราะว่าผมก็จะส่งบอกในไลน์กลุ่มนะครับอ่านะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากดติดตามมาพูดคุยมา subscribe และขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับที่ให้กันนะครับขอบคุณการพูดการคุยการแนะนำการเสนอแนะนะครับต่างๆนานานะครับวันนี้ผมประวัติวันวินนะครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมกด subscribe กดให้กำลังใจทุกๆครั้งนะครับขอบคุณมากครับ ครับหลังจากที่เรามารอ แม่ครูแม่ครูแอลยังไม่มานะครับหลังจากรอแม่ครูแอลยังไม่มานะครับก็ ชาวบ้านที่เนี่ยตอนที่ผมมาแม่ครูเขาบอกว่าแม่ครูให้ตัวเลข ตัวเลขให้ไปซื้อฮานอยนะครับผมก็มาไม่ทันนะครับมาไม่ทันที่ให้ตัวเลขไปซื้อฮานอยนะครับก็คือ
อ๋อ
ศูนย์ โอ้ เก้าศูนย์สามนะครับเก้าศูนย์สามกับ อ่า เจ็ดสามนะครับเก้าศูนย์สามกับเจ็ดสามครับ นะครับเก้าศูนย์สามกับเจ็ดสามนะครับ ก็เรามารอลุ้น กันว่า รอบสองรอบสามมันจะได้อะไรนะครับมาดูฐานนะครับ อย่าง มาดู มาดูฐานกันนะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำอันนี้ก็คือเป็นพื้นสีแดงนะครับเป็นการทำพื้นสีแดงแล้วก็จะมีหลุมที่จะไว้ของมงคลก็คือใบไม้มงคลของมงคลนะครับที่จะนำมาหยอดไว้ในหลุมนะครับเพื่อที่จะให้ที่นี่เป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับของคนที่นี่นะครับไม่ว่าจะเห็นไหโบราณนะครับที่จะย้ายมาไว้ที่ที่ศาลอันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมารอติดตามกันถึงด้านตัวเลขที่นี่ถึงด้านอ่า ความที่เราจะสร้างไปนะครับสร้างให้ท่านท่านจะให้ตัวเลขอะไรนะครับรอติดตามกันพรุ่งนี้นะครับรอติดตามกันพรุ่งนี้ว่าตัวเลขจะได้ตัวเลขอะไรแต่ตอนนี้นะครับแม่ครูก็กำลังเดินทางมาครับท่านก็ไปกาฬสินธุ์ไปหลายที่ไปกาฬสินธุ์ไปกาฬสินธุ์เสร็จก็เข้ามาร้อยเอ็ดนะครับเข้ามาร้อยเอ็ดตอนนี้ก็จะเข้ามาที่อ่าจังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจากคืนนี้แม่ครูก็น่าจะนอนที่นี่นะครับและน่าจะนอนที่นี่แล้วก็ เช้าก็ต้องตื่นมาเตรียมข้าวของที่นี่นะครับนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็มารอติดตามกันนะครับ ถึงด้าน ที่นี่แล้วกันว่าที่นี่จะได้ตัวเลขอะไรกันบ้างนะครับก็ตอนนี้ก็ชาวบ้านก็นั่งคุยกันทำงานเสร็จแล้วครับ ก็สูงระยะความสูงก็พอสมควร แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นศาลนะครับพรุ่งนี้ได้เห็นแน่ๆว่าจะสวยอลังการงานสร้างกันแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็ขอให้ท่านดูบรรยากาศข้างๆกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู
มีก็เอามาใส่ไว้นี้
ไหนอ่ะผมยังไม่
มันไม่จริง